รายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 สิงหาคม ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ยอดถูกใจของเพจเราก็เกิน 100 คนแล้วนะครับ สามารถเปิดแฟนตัวยงได้แล้ว ใครที่อยากได้แฟนตัวยงของเพจเราก็เข้ามาคอมเมนต์มาไลค์มาแชร์ได้เลยนะครับ ผมรอแจกแฟนตัวยงอยู่นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้ากลุ่มแมนยูคงด้วยนะครับ เป็นกลุ่มของผมเอง จะเข้ามาพูดคุยเล่นกับผม หรือเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นที่เชียร์แมนยูเหมือนกันก็ได้เลยนะครับ เชิญเข้ามากันเยอะๆนะครับ มาเปิดกันด้วยข่าวช็อกโลกกันเลยนะครับ เลโอเนล เมสซี่ไม่ต่อสัญญากับบาร์เซโลนา ทาง Official บาร์เซโลนาประกาศว่าเลโอเนล เมสซี่ไม่ต่อสัญญากับบาร์เซโลนา และฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเลโอเนล เมสซี่ไม่สามารถต่อสัญญากับบาร์ซ่าได้ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจและโครงการของลาลีกาสเปน แม้จะลดค่าเหนื่อยของเมสซี่แล้วก็ตาม ปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อหาเมสซี่โดยตรง ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานปารีสแซงต์แชร์แมงเริ่มติดต่อโดยตรงกับเมสซี่แล้ว หลังจากที่เมสซี่ปฏิเสธข้อเสนอมากมายเมื่อหลายเดือนก่อนเพื่อเซ็นสัญญากับเขา เพราะสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวของเมสซี่คือ FC บาร์เซโลนา ก็มีสิทธิ์จะย้ายไปเปแอสเชนะผมว่า ทางได้เล่นกับเนย์มาร์แล้วก็ได้ค่าเหนื่อยสูงด้วย วารานมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าราฟาเอล วารานได้เดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้ว ส่วนการประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจะต้องรอในเร็วนี้ โดยที่วารานจะเซ็นสัญญากับแมนยู 4 ปี บวกออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าแมนยูมั่นใจว่าวารานจะพร้อมลงเล่นในเกมเปิดนัดฤดูกาลกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ แต่ก็ต้องดูกันว่าความฟิตของเขาจะลงเล่นเป็นตัวจริงได้หรือไม่ หรือจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองกันแน่ อดใจรอกันอีกนิดนะเด็กผีทุกคน เพื่อนล่ะครับคือยังไง อยากให้วารานออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่าขอไม่ให้อ่านหน่อยนะครับ ผีปล่อยยืมฟากุนโดอีกหนึ่งฤดูกาล Official ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศว่าฟาคุนโดเปเยสซี่จะย้ายไปร่วมทีมเดปอร์ติโวอาลาเบสด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาล กลับมาขอเป็นร่างทองเลยนะฟากุนโด ก็จบกันไปแล้วนะครับ ผมขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดใจ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ